ครับผม Akangee Mahaheng ครับวันนี้มาคุยในเรื่องของใบเคลมครับใบเคลมนะฮะ ท่านที่ได้รับใบเคลมมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเคลมสดหรือเคลมแห้งนะฮะตัวใบเคลมตัวนี้ครับมีอายุเพียง 2 ปีเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นบางที ท่านอาจจะนำรถเข้าไป เพราะว่ารถของท่านเอาไปใช้งานอยู่ ยังไม่ได้รับการซ่อมสักทีนะฮะ ต้องแจ้งนะครับว่าอายุของใบเคลมทั้งหมด 2 ปี ถ้าหลังจากเลย 2 ปีแล้วจะไม่สามารถเคลมใบเคลมตัวนั้นได้นะครับ ทีนี้ในการที่เราเก็บใบเคลมนานๆเนี่ยเราอาจจะลืมใบเคลมได้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าทำใบเคลมหายนะฮะก็อยู่ที่บริษัทครับบริษัทว่าบางบริษัทก็จะให้แจ้งความด้วย เพื่อยืนยันรับใบเคลมออกมาใหม่ฮะแต่บางบริษัทก็อาจจะอะลุ่มอล่วยเรื่องของการแจ้งความก็ไม่ต้องแจ้งความ แล้วก็ รูปของท่านที่ท่านเก็บอาจจะถ่ายเก็บไว้ก็ต้องให้บริษัทเขาเซ็นรับรองมาให้ ก็สามารถใช้ใบเคลมนั้นได้ครับ อย่างไรนะฮะ เมื่อเคลมเรียบร้อยแล้วติดต่ออู่ติดต่อเรื่องรถของท่านไว้ แล้วก็จัดลำดับเวลาไว้ให้ดีนะฮะเพราะว่าถ้าใบเคลมหมดมันจะมีปัญหาครับผม ถ้าอย่างไรก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผม